มื้อเย็นนี้เราจะทำเต้าหู้น้ำแดงนะคะ เต้าหู้น้ำแดง เราจะเจียวกระเทียม ไม่ต้องให้เหลืองจัด แล้วก็ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมนี่เราแช่น้ำไว้ ล้างน้ำก่อน ปิ้นข้างในออก
月儿在手中摇摇晃手，
ล้างน้ำแล้วก็แช่ด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี
月儿在那眼前睡得着，
สักสองช้อนนะคะ
吹不到我的杨柳腰，
แล้วก็แช่ไว้หกชั่วโมง
在这桃花源
แล้วมาซอยเฉลียงเฉลียง
里风飘飘，
อันนี้เราจะผัดเห็ดหอมกับกระเทียม
少年的模样归心难找，
พริกไทยเครื่องปรุงให้แทรกเนื้อแทรกน้ำกันซะก่อนนะคะ
月儿在上上飞来了，花柳摇摇，月儿芭蕉，管他雨打风吹叶萧萧，花开了惊鸿也会掉，少年的心儿永不老。
ใส่รสดีไปนะคะ
花吹掉，
ผัดให้เครื่องเข้ากัน
莫让花枝当儿水中漂。
น้ำซุปเราไม่มีค่ะ เราใช้น้ำต้มสุกก็แล้วกันนะคะ
柳丝飘飘过了天之角，一叶船，看到红尘。